สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีครับ
รายการไมสกูวันนี้พามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ
ครับใช่แล้วครับเออเอาเป็นว่าเราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปรู้จักโรงเรียนโรงเรียนกันเลยนะครับ อาคารหนึ่งนะครับ
ค่ะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ
ครับใช่แล้วครับ
ชั้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องงานบุคคล งานวิชาการบริหารทั่วไปนะคะ
ครับแล้วก็ห้องธนาคารโรงเรียนนะครับ
แล้วส่วนชั้นที่สองนะคะก็จะเป็นหมวดคอมพิวเตอร์ ส่วนขวามือสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องไร้พรมแดนใหญ่ที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะ
ครับใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ส่วนชั้นที่สามนะคะก็จะเป็นหมวดคณิตศาสตร์นะคะ
มีทั้งหมด
อย่างเป็นสุข ช่วยคลายทุกข์สร้างปัญญาให้เลิศล้ำโรงเรียนเรา ร่มรื่นด้วย
ต่อมาเรามาอยู่กันที่อาคารสองนะคะ ด้านขวามือสุดของดิฉัน จะเป็นห้องสหกรณ์นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นห้องสมุดเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วด้านซ้ายมือของดิฉันก็จะเป็นห้องฝ่ายการปกครองนะคะ
ส่วนชั้นส่วนชั้นที่สองนะคะก็จะเป็นห้องปฏิบัติการเคมีนะคะ และห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ตามต่อมาด้วย ห้องต่อมาก็จะเป็นห้องปฏิบัติการชีววิทยาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชั้นสามชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการฟิสิกส์นะคะ แล้วก็ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทางกายภาพค่ะ
เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาห้อง
เชเตอร์นะคะ
ครับส่วนชั้นหนึ่งจะเป็น ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ
ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นห้องกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และก็ชั้นที่สี่ห้องสังคมศึกษาและวัฒนธรรมนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นใต้ซุ้มกระเวก เอาไว้นั่งเล่นกัน
ใช่แล้วครับ
ยาความรู้คู่ความดี มีความงามตามแบบร่วมสมัย รักบ้านเมือง
สี่นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ
ค่ะ มีทั้งหมดห้องปฏิบัติการนะคะหนึ่ง หนึ่งและสองห้องปฏิบัติการอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็สามห้องปฏิบัติการคหกรรม ห้องที่สี่นะคะ เป็นห้องตัดเย็บ ส่วนห้องที่ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ
ด้วยคติธรรม เมื่อน้อมนำธรรมะปฏิบัติดี ธรรมะจารีสุขังเสติ รอบรู้คิด ริเริ่มเสริมศักดิ์ศรี เราผูกพันรักมันสามัคคี มีไมตรีเรานี้ลูกมอตพ วิทยาสรรสถานสถิต ศักดิ์สิทธิ์ศรีสถานการศึกษา น้ำเงินขาวพราวสวัยทั่วภารา
เรามาอยู่ที่อาคารสุดท้ายนะครับ อาคารห้านะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ มีห้องปฏิบัติการศิลปะนะครับ ห้องปฏิบัติการดนตรี แล้วก็ห้องปฏิบัติการนาฏศิลป์
และก็ห้อง
จับจมูกทำไมวะ
ของโรงเรียนวงโยธวาทิตนะคะ ของโรงเรียนเมืองตรุงพิทยาสรรพ์ค่ะ
ใช่แล้วครับ
พัฒนาให้สามัคคีมีคุณธรรม ประพฤติธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข
โรงอาหารของโรงเรียนพวกเรานะคะ
ครับใช่แล้วครับ
แล้วมีของมากมายนะคะ อย่างเช่นเป็นไฟรายส้มตำนะคะ
ครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราผัดอะไรก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับ
อร่อยนะคะมากมายอาหารของข้าวหวานมีทุกอย่างเลยค่ะ โรงเรียนของเราค่ะ
ครับ
เป็นจุดเป็นจุดศูนย์รวมของนักเรียนของเรานะคะ ก่อนเลิกเรียนก็จะมานั่งกันเล่นมานั่งเล่นกันที่นี่นะคะ เพราะมันเย็นสบายค่ะ
ได้อย่างนะครับแม่ค้าก็น่ารักมากเลยนะครับ
เป็นไฟรายนะคะ อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ แต่ได้น้อยมากเลยค่ะ
กินกันแทบไม่อิ่มเลยนะครับ
ใช่มี Wi-Fi ด้วย แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีนะคะ เออต้องเสียบเองนะคะ ถ้าไม่เสียบก็ไม่ได้เล่นค่ะ ค่ะ
เมืองตะลุงพิทยาสรรสถานสถิต ศักดิ์สิทธิ์ศรีสถานการศึกษา น้ำเงินขาวพราวสวัยทั่วพารา นั่นหมายว่ามหากษัตริย์ศาสนาไทย ปรัชญาความรู้คู่ความดี มีความงามตามแบบร่วมสมัย รักบ้านเมืองรุ่งเรืองวิทยาลัย พัฒนาให้สามัคคีมีคุณธรรม ประพฤติธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข ช่วยคลายทุกข์สร้างปัญญาให้เลิศล้ำโรงเรียนเรา ร่มรื่นด้วยคติธรรม เมื่อน้อมนำธรรมะปฏิบัติดี ธรรมะจารีสุขังเสติ รอบรู้คิดริเริ่มเสริมศักดิ์ศรี เราผูกพันรักมันสามัคคี มีไมตรีเรานี้ลูกมอตพ พิทยาสรรสถานสถิต ศักดิ์สิทธิ์ศรีสถานการศึกษา น้ำเงินขาวพราวสวัยทั่วพารา นั่นหมายว่ามหากษัตริย์ศาสนาไทย ปรัชญาความรู้คู่ความดี มีความงามตามแบบร่วมสมัย รักบ้านเมืองรุ่งเรืองวิทยาลัย พัฒนาให้สามัคคีมีคุณธรรม ประพฤติธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข ช่วยคลายทุกข์สร้างปัญญาให้เลิศล้ำโรงเรียนเราร่มรื่นด้วยคติธรรม เมื่อน้อมนำธรรมะปฏิบัติดี ธรรมะจารีสุขังเสติ รอบรู้คิดริเริ่มเสริมศักดิ์ศรี เราผูกพันรักมัน เมืองตะลุงพิทยาสรรสถาน สถิต ศักดิ์สิทธิ์ศรีสถานการศึกษา น้ำเงินขาวพราวสวัยทั่วพารา นั่นหมายว่ามหากษัตริย์ศาสนาไทย ปรัชญาความรู้คู่ความดี มีความงามตามแบบร่วมสมัย รักบ้านเมืองรุ่งเรืองวิทยาลัย พัฒนาให้สามัคคีมีคุณธรรม ประพฤติธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข ช่วยคลายทุกข์สร้างปัญญาให้เลิศล้ำ โรงเรียนเราร่มรื่นด้วยคติธรรม เมื่อน้อมนำธรรมะปฏิบัติดี ธรรมะจาริสุขังเสติ รอบรู้คิด ริเริ่มเสริมศักดิ์ศรี เราผูกพันรักมันสามัคคี มีไมตรีเรานี้ลูกมอตก.